เอออู๊ดเดี๋ยวเนี้ยกูอะใส่น้ำหวานแค่ฝาเดียวกูกินได้นะเว้ยเฮียขมๆกูว่าแม่งอร่อยดี เออแม่งก็ได้อยู่นะเว้ยขมๆอ่ะแต่กูกินกูแม่งไม่ใส่พวกน้ำหวานพวกอะไรเลยว่ะกูชอบกินน้ำดิบๆกูว่าแม่งขมอร่อย และนี่เมื่อเช้ากูไปจัดปลาแซลมอนมาโอ้โหกูรั่วเลยแม่งเจอชิ้นละ400อ๋อเออปลาแซลมอนกูก็ชอบนะเว้ยไอ้เชี่ยแต่กูเคยเจอชิ้นหนึ่ง800เออแต่กูก็กินอ่ะเพราะกูชอบไง เออแล้วเดี๋ยวนี้กูเป็นอะไรไม่รู้นะเว้ยไอ้เชี่ยแม่ง6 โมงเช้าคือกูต้องตื่นอ่ะแม่งเหมือนแบบติดนิสัยมาจากตอนเป็นทหารเว้ยพอ6 โมงเช้าปุ๊บกูตื่นเลยไม่ว่ากูจะนอนดึกแค่ไหนกูก็ตื่นนะกูนอนเที่ยงคืนกูก็ตื่น6 โมงไม่รู้เป็นไรเออเหมือนกันจริงตอนที่กูโดนจับไปอ่ะไอ้เชี่ย ตี 5 ตี 5:30เงี้ยกูตื่นมาแล้วแบบไม่แม่งไม่ค่อยมันไม่สลืมสลือนะเว้ยกูตื่นขึ้นมาก็คือแบบ เออลุกไปออกกำลังกายไปอะไรเองเลยแม่งอัตโนมัติจริงแม่งติดมาจากข้างในอ่ะเออข้างในเขาฝึกกูไง ตอนนั้นกูจะไปสอบเป็น รีคอนเรือนจำด้วยแต่ว่าเขาปิดรับสมัครพอดี เออเนี่ยไอ้อู๊ดมึงเห็นเนี่ยคลองเนี่ย ตอนเด็กๆนี่กูพุ่งเหลาทีเดียวถึงฝั่งนู้นเลย เออคลองแม่งเล็กเออ เนี่ยแม่งทำไอ ออกมาจนแบบว่าคลองแม่งแคบเหลือกระตีเดียว อ๋อไอ้คลองเนี้ยนะ โอ้ เมื่อก่อนตอนที่กูอยู่แถวไอ้พระราม8เจ้าพระยากูบอกให้ กูพุ่งเหลา มึงจับวิได้เลยกูบอกให้นะมึงจับวิได้เลยไม่เกิน15 วิกูถึงฝั่งตรงข้ามเออเมื่อก่อนกูว่ายน้ำเร็วกูว่ายน้ำเก่ง เออแล้วพูดถึงน้ำเนี่ย เมื่อก่อนนะกูบอกให้นะยันว่างนะสี่หม้อห้าหม้อพวกกูแม่งอยู่กันเออเหี้ยแต่ก่อนนี่แบบนั่งกันยาวๆอ่ะสี่ห้าหม้อนี่คือไหวแต่เดี๋ยวนี้แม่งแบบโอ้โหนี่หน่อยนี่คือแบบว่านอนหลับไม่ไหวว่ะอ๋อเออเฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้กูพวกกูก็ยังนั่งกันอยู่แล้วไงกู7-8หม้อคืนนึง ก็ไหวอะเช้าขึ้นมาก็ไหวก็ไปทำงานต่อไปอะไรต่อเงี้ยบางทีไม่ได้นอนก็มาอีกวันนึงก็กินเลยไม่นอนพวกกู ไหวเออ น้ำกูแดกได้เรื่อยๆเอาจริง ถ้าเกิดไปมีกิจจัดกิจกรรมแข่งกินแข่งอะไรนะ กูว่ากูที่หนึ่งอะ นี่กูว่ากูเดี๋ยวกูว่ากูจะซื้อรถใหม่เดี๋ยวกู กูดูอยู่ว่ากูจะซื้อรถคันใหม่อยู่ ไม่รู้จะเอารถอะไรดีเออพูดถึงรถเมื่อวานกูไป โชว์รูมมาไปดูกูไปหารถที่แบบว่า ไอ้ที่มันขับบนน้ำก็ได้อะแล้วถ้าเกิดมันแบบว่าเร่งความเร็วไปสักประมาณ400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเงี้ยมันก็แบบบินได้มันมีปีกขึ้นมาบินได้เว้ยกูไปดูมากูจะสั่งจองแต่ว่าเขาบอกเขากำลังไอ้นี่อยู่กำลังแบบอยู่ในช่วงทดสอบเลยแบบรอก่อน แต่กูไปก็กูก็เลยแบบว่าให้เขาไป ให้เขาไป100,000มั้งแค่แบบเขามาคุยกับกูเรื่องคันนี้เพราะกูสนใจมากไงเผื่อแบบแม่งมาปุ๊บกูซื้อคันแรกเลยพูดถึงรถแล้วแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่ง โคตรเจ็บใจเลยไอ้เหี้ยกูคิดว่ามี แม่งที่ไหนได้ตัวทดลองตัวโชว์ แล้วเมื่อก่อนมึงเคยซื้อใบเท่าไหร่ไอ้เหี้ยกูนะเคยซื้อใบแพงสุดเลยตอนนั้นนะไอ้ช่วงที่แบบแม่งยังไม่ถูกกฎหมายอ่ะ เจ๊เคแม่งบอกหน้าหนาวใบไม่แตกใช่ไหมแม่งกดกูไป1,200อ๋อไอ้หน้าหนาวไอ้แต่ก่อนเฮ้ยมันเป็นประจำกูมีสวนให้เพื่อนเช่า กูให้เพื่อนเช่าเก็บใบขายอะไรพวกนี้แหละกูมีสวนอยู่แต่ว่าเวลากู แต่เราเข้าใจอ่ะใบมันไม่แตกช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวนี่กูให้มันไปเลยโล 2,400 กูให้มันคือแบบจริงๆกูจะเอาฟรีก็ได้เพราะว่าสวนนั้นกูให้มันเช่าไงแต่ว่ากูเห็นมันเป็นหน้าหนาวมันก็ต้องทำมาหากินอ่ะ ก็เลยให้แม่งโลละ 2,400 ก็ได้อยู่ว่ามันก็ไม่หนักหนาสาหัสอะไร อ๋อ แล้วไอ้นั่นอีกไอ้เหี้ยแบบเป็นเวลากูรั่วเลยกูเคยเจอแบบว่า ไปซื้อฝอเนี่ย ไอ้เหี้ยตามพวกเนี้ย พอเลย 2 ทุ่มแม่งอัพราคาจาก100เป็น120จาก120เป็น140กูรั่วเลยกูเจอราคาแบบว่าแม่งขึ้นลงเหมือนเล่นหุ้นอ่ะอ๋อไอ้ที่เป็นเวลากูว่าแม่งเริ่มต้นมาจากกูเลย ตอนนั้นกูไปซื้อกูเห็นมันดึกแล้วกูเห็นมันง่วงอ่ะไอ้เหี้ยขอบตาดำแล้วกูเห็นง่วงกูเลยบอกเฮ้ยน้อง ต่อไปน้องต้องแบบเก็บแบบว่ามานอกเวลาแบบพักผ่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ยเว้ยวันนั้นกูให้มันไป300จริงทุกครั้งที่กูเจอมันนะกูไปซื้อเนี่ยไอ้ขวดละ120 140กูให้มัน300กูเห็นมันเหนื่อย จริงกูว่ามันน่าจะเริ่มต้นมาจากกูเนี่ยแหละ มึงแลดูรวยนะไอ้อู๊ดเฮ้ยไม่กูก็พอมีพอกินไอ้เหี้ยแต่กูคือ เรียกว่ากูรวยน้ำใจว่ะกูมีน้ำใจคือกูเห็นใครแบบน่าสงสารใครอะไรอย่างเงี้ยกูไม่เคยเอาเปรียบใครกูเต็มที่เสมอไอ้เหี้ยแม่งมึงก็รู้อยู่ว่ากูเป็นคนยังไงกูขี้สงสาร ไอ้เหี้ยกูให้หมดอะใครกูเจอใครกูให้หมดอะ งั้นรอบนี้มึงช่วยกูออกค่าน้ำสัก100เนี่ย แต่มันยังไม่ใช่วันนี้ไงเพื่อนไอ้เหี้ยกูไม่มีถ้าเกิดกูมีมึงก็รู้อยู่ไม่ต้องมาบอกกูอย่างนี้หรอกจริงกูฟักให้มึงเลยมึงเห็นป่ะไอ้เหี้ยแต่ก่อนแบบกูมาปุ๊บกูวางให้พวกมึงเลยเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรไม่ต้องมาหานะกูไอ้เหี้ย1,000 100ไอ้เหี้ย100เดียวเอง โอ้โหเมื่อก่อน1,000กูให้มึงได้ไอ้เหี้ยแต่วันนี้กูไม่มีไงนะก็เอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่านะแอด เดี๋ยวกูมีเมื่อไหร่นะมึงไม่ต้องออกไม่ต้องเอ่ยเลยเดี๋ยวกูหิ้วมาให้มึงเลยนะเพื่อนแต่วันนี้กูยังไม่มี